สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ยินดีด้วยจ้า สองสาวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพร้อมกันสองคนหมานคักคัก ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยผลการออกรางวัลมีดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาท สี่สามสี่ห้าศูนย์สาม เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท แปดเก้า และต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะโดยได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองคนพร้อมทั้งยังได้ระบุข้อความว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงแล้วจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ